ปึ๊บ
ตัวแรกออกมาแล้ว9โอ
9
้
อุ้ยขนลุกเลย ตรงทะเบียนรถนี่แบบ สี่เฮ้ย
9 5 4
ขนลุก
ตรงทะเบียนรถ
ตรงทะเบียนรถเลย
95
ไม่สับตัวเลย ไม่สับตัวเลย
ไม่ได้
โอ้ขนลุกโอ้ขนลุกเลยพ่อ
อืม
โอ้
บอกว่ามีสี่นะเขาบอกมี442ไม่ได้คิดอย่างอื่นนะคิดเป็น 42ตัว
สี่สองตัวอ๋อ
44
ค่ะ
ได้เยอะไหมคะคุณพ่อ
อืม
ไม่เยอะหรอกหลักหมื่น
ไม่เยอะหลักหมื่น
หลักหมื่นนะคะ
ได้
อ๋อ
ฝันเห็น
เนี่ยเขาจะ
เยอะแยะหมดเนี่ย ฝัน
เนี่ยเขาจะ
ฝันเห็นเยอะแยะหมดเลยบริวารของปู่อ่ะ
นี่ครับที่เจาะมะพร้าวครับ
อืม
ตัว
ชนหมาน่ะหน้ารถแตกอ่ะ
ก็เลยได้นะหลักหมื่น
ทะเบียนอะไรคะ
หึ ทะเบียน
ไม่เยอะเท่าไหร่หลัก
954
954โอ้
ทะเบียนมงคลนะ
รถขับรถมาตั้งไกลอยู่ด้วยกัน
ขับรถไปชนหมาเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ขับรถ
เพราะขับรถ
สวัสดีค่ะ
อยู่ด้วย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
จาก ข้าวเหนียวเห็นอาจารย์บอกว่าปู่อยาก
นี่นะคะมีผู้โชคดีนะคะจากกทมเนาะจากสมุทรปราการนะคะทุกท่าน
หรือว่าคนที่ได้โชคใหญ่ๆ
อ๋อ
โอ้เพิ่นถือนะคะผลไม้นะคะ
ก็เชิญบูชาก็ ได้
มาไหว้ปู่องค์ดำ
ไม่มีตังมา
อธิษฐาน
ครับผม
แล้วยังไงต่อคะคุณพี่
ไม่มีตังก็เลย ดูอาจารย์นะ
อื
ดูอาจารย์ก็เลยว่า
ม
คาถาอยู่ด้านนู้นนะครับ
ไปบอกปู่องค์ดำว่า
คาถาด้านนู้นเลย
ลูกไม่มีตังค์จะไปหาหรือแบบ
อ๋อ
กล่าวคาถาเสร็จก็บอกชื่อบ้านเลขที่นามสกุลแล้วก็ขอพรนะครับ
มีก็
มาบุเรียงใหม่
แล้วเป็นยังไงต่อคะ
จะทำยังไงก็เลย อาจารย์เขาบอกว่ามีสี่นะเขาบอกมี 442ไม่ได้คิดอย่างอื่นนะคิดเป็น 42ตัว
อืม สี่สองตัวอ๋
44
ค่ะ
อ
โอ้พ่อเพิ่งได้งวด 44
ก็เลยซื้อเลย
คิดเป็น442ที่ว่า อันนั้นมันก็อันนี้มันก็อันซื้อ42แล้วก็เป็น
อืม
โอ
ปริศนาเนี่ย้เพิ่งดูครั้งแรกเนี่ย
ครับ
อืม
อ๋อดูครั้งแรกได้โชคเลย
ก็ขอนี่แหละขอไม่มีตังมาเลย
คืออยาก
อืม
ขอ
มาแต่ว่าเหมือนกับว่าขอค่ารถมาอะไรประมาณนั้น
อยากมาแต่พ่อไม่มีค่ารถมาเลยขอเนาะ
แล้วได้สามตัวไหมคะคุณพ่อ
ไม่ได้
ได้2ตัว
ได้สองตัว
ก็คือเอาค่ารถมาก่อน
ครับ
ลูกก็เข้าโรง
เผื่อถ้า
อืม
พยาบาลด้วยไง
ตอนนั้นเหรอคะ
อ๋อลูกเข้าโรงพยาบาลด้วย
ลูกเป็นโรคไตด้วย
ใช่ ลูกน็อกเป็นโรคเอ้ยเขาเรียกอะไร อัลไซเมอร์เนาะไตวายเฉียบพลันนะ
อื
อ๋อ
ม
ผ่าตัด
ได้เยอะไหมคะคุณพ่อ
อืม
ไม่เยอะหรอกหลักหมื่นนี่แหละ
ไม่เยอะหลักหมื่น
หลักหมื่นนะคะ
ได้พอค่ารถมา
อ๋อ
ได้
ค่ะได้หลัก
ค่ะ
คือได้เท่าไหร่ขอให้ได้ค่ารถมา
ค่ะได้สี่
ก็ได้
คือตั้งใจ
สี่เนาะ
ยาวแล้ว
ได้ 44หลักหมื่นครับผมื
อ ม
รอบนี้ก็ขอได้จับเงินแสนเงินล้านไปเลยครับ
ครับปู่พอดีปู่
รอบนี้มาขอรอบนี้มาขอร้านหรือว่ายังไงคะเนี่ย
คือก็เอาผลไม้มาถวายปู่นั่น
ค่ะ
จะมาขอสัก2 ล้านขอปู่สัก2
โอ้โหส
ล้าน
โอ้ขอ2 ล้าน
าธุค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมไปเอาที่เจาะมะพร้าวมาให้นะครับ
ค่ะ
พ่อจะจุดธูปตัวเลขใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าอยากได้ก็อยู่ตรงซุ้มด้านหน้าตรงนั้นนะคะธูปตัวเลข ถ้าหากอยากจะจุด
ได้ฝันอะไรหรือเปล่าคะก่อนมา
แม่ฝัน
ฮะแม่ฝัน
แม่ฝันเห็นจะเยอะแยะหมดเนี่ย
แม่เขาจะ แม่เขาจะ
อ๋อ
ฝันเห็นเยอะแยะหมดเลยบริวารของปู่อ่ะ
นี่ครับที่ตอกมะพร้าวครับ
อืม
ป้าเจาะ
ตอกให้นะครับ
พี่กัปตันจัดเลย
จ้ะ
ไม่เคยตอกเลย
ฝันเห็นบริวารปู่
เยอะแยะเลย
เป็น
อืม
เต็มไปหมดหลายสีเป็นพญานาคเลย
พญานาคเลย
คือ
พญานาค
ฝันเห็นเป็น
จ้ะ
ศรัทธาในองค์ปู่คือเราศรัทธาเรา
อ๋อ ค่ะ
ศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์
บอโทษที
ลูกสาวอ่ะตอนที่น็อก
เฮ้ย
เมื่อเดือน
ได้ไหม
อะไรนะเดือนอะไรนะป๊าป๊าเดือนอะไรนะ เมื่อสี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนนี่แหละนี่แหละตอน
3เดือนที่แล้วฮะ ก็เป็น เลือดออกในสมอง
เลือดข้างในสมอง
ใช่
เขาเรียกอะไรสโต๊ก
อืม
สโตรก
สโตรก
อ๋อ
คือสลบอยู่3 วัน
โอ
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลนะ
้
นี่ครับต้องแรกใส่ไหมนะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าโอ้ยหนอน
พอดีเขาฟื้นขึ้นมาเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเขาพูดไม่ชัดนะปากเขาเบี้ยวใช่ปะเขาก็บอกว่า
อืม
พ่อ
เรื่องบนด้วยกัน
มีปู่มาส่งหนูบอกมึงมาทำไม
อืม
เลย
ปู่สีทองมึงมาทำไม
อืม
ปู่อนันตะนี่แหละ
ปู่วันนั้นน่ะ
โอ้ปู่อนันตะ
มาทำไม
ที่บ้านเขานับถือปู่อนันตะอยู่แล้ว
ปู่คนหัวหนูลุกเลย
ก็เลยเขาบอกว่า
โอ้เมื่อวานนี้มาน้อย 5 บาท
พ่อ ปู่มาส่งหนูก็พูดไม่ชัดนะ
ค่ะ
ขอบคุณเอส
ปู่มาส่งหนูปู่ไหนปู่สีทอง
สาธุกับอาจารย์ค่ะ
ปู่สีทอง
เขาบอกมึงมาทำไมยังไม่ถึงเวลามึง
ว่ากลับไป
อืม
มาจากที่ไหน
หาแม่
ก็เลย
ครับพ่อ
เลย
ฟื้น
ปู่ก็เลยพากลับมาส่ง
ไปส่ง
มา
อ๋อมุกดาหารอยู่ใกล้ๆ
หาแม่
ครับผมอยู่อำเภออะไรครับ
นี่เขาเป็น ลูกสาวนี่เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะอยู่โรงพยาบาลจุฬาใหญ่เลยนะ
อ๋อค่ะ
ผมก็อยู่เลยแก่งกระเบาไปหน่อย
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้
ไม่
นึงครับ
เราแต่
เขาไม่ค่อยนี่แหละแต่ว่าเขาจะมี
อยู่นครพนม
แม่จะไหว้ตลอด
เขาเชื่อตอนนี้เขาไหว้
ใช่
แต่แม่เนี่ยเชื่อแบบไปไหนไปหมดอ่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ก็ดูอาจารย์ไงก็เลย
อ๋อ
ตั้งใจมา
อืมอันนี้คือได้โชคได้ลาภครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
มีงานการ
ใช่
อ๋อ
คือไม่มีตังค์เลยคุณไง
ค่ะ
ตอนแรกอยากจะซื้ออยู่ตามเนาะตอนแสน 19 แล้ว
ช่วงนี้ปู่ชอบมะขามหวาน
อ๋ออยากตามตั้งแต่19
แล้วก็ ใช่อยากตามแต่ว่าไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ไง
อ๋อค่ะ
จะประมาณช่วงบ่ายสามนะ
ซื้อก็ต้องให้จ่ายเงินสดก่อน
บ่ายสามอาจารย์จะลงมาคนจะเยอะ
ปู่ก็อาจจะอยากให้มาหาปู่ด้วย
บ่ายสาม
คือขอไงขอเพียงค่ารถ
แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปู่ศักดิ์สิทธิ์
ไหว้พระเสร็จก็เลยดูอาจารย์ไง
ครับผมจะอยู่หน้า
อื ม
ดูตอนกลางคืนแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ซื้อ
คนก็จะไปรออยู่ตรงนั้นเต็มเลย
แล้ววันนี้คุณแม่กับคุณพ่อชอบเลขไหนคะของอาจารย์
อืม
ครับผม
ยังไม่
ยังไม่มีตัวที่ชอบมากนะ
ตามอาจารย์หรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ตามอยู่เขาบอก
เนาะ
มี9พูดถึงก็ชอบ92 91ก็ชอบ
โอ้คุณพ่อก็ชอบตามที่อาจารย์
แต่ว่า
แต่แม่ชอบ95นะ
อ๋อคุณแม่ชอบ95
เขาคงอั้นไปแล้วล่ะ
ค่ะใช่
หนอนเยอะนะเนี่ย
ต้องรีบหาลอตเตอรี่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเลยที่ดู
ค่ะ
ลอตเตอรี่ในกรุงเทพหาหมดไม่มีเลย
ไม่มี
คือ
หายาก
ไม่ทันเขา
แพะนี่ใช่ไหมขายกี่ใบนะ10
ห้าใบ900
อืม
5 5ใบ 900แล้วก็
ในกรุงเทพ
กี่ใบนะพันเท่าไหร่ไม่รู้วันนั้นอะ ถอยหลังเลยไปตลาดนี่แหละไปตลาด
ค่ะอย่างว่าละเนาะเลขดัง
ดังมากเขาบอก
โอ้ไป
ค่ะ
ของอาจารย์ดัง
ลอตเตอรี่ตรงไหนนะ
เราไม่มีกำลังซื้อเนาะ
ค่ะ หมด
เขาจะพูดกันเป็นเสียงเดียวแล้วว่า
ค่ะ
จิ้งจกทัก
รูดเก้า
ปู่บอก
นี่ ปู่รู้แล้ว
ทางหน้าจอ ก็บอกว่าจะไม่มีค่าน้ำมันมา
ปู่หมายปู่ไม่ให้พูดเยอะ
อืม
ปู่เห็นถึงความตั้งใจนะครับที่อยากจะมา
น่าจะหาได้นะหนูว่า ถ้าปู่ให้จริงๆนะคะเนาะ
ปู่ก็เลย จัดค่าน้ำมัน
จ้ะ
เพิ่งมา
ให้เลยนะครับ
เพราะว่า
ลุงขับร
ปู่ก็
42พ่อเพิ่นบอกว่า
ถมาเมื่อคืนเพราะลุงขับรถจะส่งของเนี่ย
เพิ่นดูแล้วอาจารย์ให้
คือสว่างอะไรนะแต่มาเมื่อคืนนี่มาไม่ได้เลย
42 เพิ่นก็เลยตีเป็น 42 ตัว
ชนหมาน่ะหน้ารถ
อืม
ก็เลยได้นะหลัก
แตกอ่ะ
ทะเบียน
หมื่น
หึ
อะไรคะ
ทะเบียน
ไม่เยอะเท่าไหร่หลักหมื่น
954
954
954โอ้
ทะเบียนมงคล
5
รถขับรถมาตั้งแต่อยู่ด้วยกัน
นะ ขับรถไปชนหมาเมื่อคืน
อ๋
ขับรถ
เพราะขับรถ
อ
อยู่ด้วยกันมา
มันลุงมีรถ
จะ 40
8-9 คันนะขับรถไม่
ค่ะ
ปีแล้วไม่เคย
เคยคือ
40 ปีไม่เคยชน
ขนาดเฉียดอะไรเรายังหลบเลยนะ
จะ 40 ปีแล้วขับรถมาเนี่ย
ค่ะ
แต่มันมืดนะเขาเห็นแต่ตูดเขาแวบมา
ตอนนี้เท่าไหร่
แล้วก็มาประมาณ 80-90 ได้ป่ะมันก็
58อยู่กันมาตั้งแต่ 30
ใกล้ๆมันก็ต่ำมา
โอ
พอ
้
ไอ้กันชนตรงเนี้ยข้างล่างหาย
30ตอนนี้ลูกคนโต 35แล้ว
โอ้โห
37 ปีแล้วเนาะ
รถพังเลย
ค่ะย้ำอีกทีนะพ่อทะเบียนรถ
ใช่ไหม 37
ทะเบียน954
ทะเบียน
954 นะคะ
3 ตัว
954 ทะเบียนต่ำนะฮะ
ทุกท่าน
กรุงเทพมหานคร
954
ระหว่างเดินทาง
โอ
ชน้หมา
กรุงเทพมหาเนาะ
อุปสรรคนิดหน่อยนะครับแต่ก็เดินทางมาถึง
ไม่เคยชนหมาเลยนะ
อืม
ครับ
แต่ทะเบียนจะเป็นทะเบียนแบบ
มาเห็นจ้อๆสีขาวมันเขาไม่มืดนะแต่มาเห็นจ้อๆแล้วอ่ะ
ทะเบียน เป็นเทพเป็นอะไรนี่แหละทะเบียนจะตก
อ๋อค่ะไม่แน่นะปู่อาจจะให้สามตัวตรง954
ทะเบียนอะไรนะครับ
แต่ว่าพอดีผมก็เลย ไปผ่านในการทรวิชัยก็เลยไปซื้อข้าวของตักบาตรไง
3 ชุด
อุทิศให้เขา
เนาะค่ะ
คิดว่าเขาคงตาย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยไปใส่บาตรเมื่อเช้านี้
แล้วก็ทำบุญให้เขาเนาะ
บาทให้เขาเรียบร้อย
พอดีจะใส่บาตรพระท่านก็เดิน 4-5 องค์เดินหายหาไม่เจอก็เลยขับรถมาเรื่อย
เอ้า อ๋อค่ะ
ก็เลยมาเจอวัดที่วัดหนึ่งตรงยางตลาดนะจะมีปู่พญานาคอนันต์เหมือนกัน
ค่ะ
เขาโดนจิตโดนใจให้เข้าไป
อ๋อ อืม
ไปเจอพระอาจารย์พระเจ้าวาดไป
ค่ะ
ยังหนุ่มอยู่เลย ไปมหาปรริญญา5
อืม
ประโยค
กินหมาก
เขาก็บอกว่าโยมมีบุญสัมพันธ์นะบอก
ฟันด้ามดำ เขานับถือมาทางปู่ด้วย
โยมนี่มีตัวตายตัวแทนนะถ้างั้นโยมจะลงถนนนะเมื่อคืน
โอ
อ๋
เขานับมาทางปู่
้มีคนตายแทนเนาะ
อ
ใช่เขาบอกว่าโยมยังมีบุญนะ
ค่ะ
หมดทุกข์แล้วแหละว่างี้
โยมเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นเลี้ยงสัตว์ไว้สัตว์จะตายก่อนจริงเลี้ยงไว้ 2 ตัว
โอ้
อืม
มันก็ตายก่อน
สัตว์มารับเคราะห์ไปแทน
ใช่ใช่
ขนหัวหนูลุกรอบที่สอง
แต่ว่าจะหลับ
โอ้ขนลุกเลย
บางทีตื่นมา ลงอยู่กลางเลนเนี่ยจะซ้ายก็ขวาขวาก็ไม่
ค่ะ อืม
อุ้ยนอน
เดี๋ยว
เฮ้ย
นอนนอน
<laughs> นอน
จะลงเดี๋ยวจะลงไหม
ตกใจหมดเลย
สนใจ
เมื่อคืนเนี่ย
โอ้มีเรื่อง
ค่ะ
ปู่บอกไม่ให้มาก็เลยนอนปั๊มนอน
ขนลุกหลายรอบมากเลยนะคะ
อ๋
ข้างทางจน
โอ้ย
อ
สว่าง
ค่ะ
แม่มีเรื่องปาฏิหาริย์เยอะแยะ
ระหว่างเดินทาง
อ่ะเล่าอีกสักหน่อยค่ะคุณแม่
ค่ะ
ก็นี่แหละ แม่ก็ตอนแรกๆอ่ะเป็นทั้งปีปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ป่วยเหรอคะ
ป่วยแม่ก็ตัดมดลูกไง
ไทรอยด์
แม่ตัดมดลูกแล้วก็
อืม
ตอนต้นปีอ่ะพาพ่อไปตัดไอ้นี่อะไรเขาเรียกอะไร กล่องเสียงมะเร็งกล่องเสียง
มะเร็งกล่องเสียง
อืม
เป็นทั้งปี
พูดแล้วยังขนลุกเลยนะ
ค่ะ
ก็ได้ปู่นี่แหละ
พ่อเพิ่นบอกว่าระหว่างเดิน
ปู่
ก็อธิษฐานปู่ตลอดไม่มีเงินมีทองหรอกต้องพาพ่อไปฉายแสง29ครั้งใช่ไหม
ทางมาเมื่อคืนก็เจออุบัติเหตุ ว่า
โอ้
มีสัตว์นะเสียชีวิต
29 ครั้งก็ต้องหาเงินหา
อื
แทน
ทองกันอ่ะ
ม
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะพอพ่อ
ก็ ขับรถมาว่าจะทำบุญให้กับสัตว์เท่านั้นแหละ
ฉายเสร็จก็ แม่ก็55 แล้วเนาะ
ปรากฏว่าเจอพระ
เลือดก็ยังไม่เลิกออกสักที
ธุดงค์
ก็เลยไปตรวจเขาก็เลยต้องผ่าตัดมีถุงน้ำซิส
ก็เลยวนกลับไปปรากฏว่าหาพระไม่เจอ
3-4 ก้อนแล้วตัดพอตัดจริงๆมี 7-8 ก้อน
ก็เลยไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ถวายทำบุญเนาะ
อืม
ถ้าไม่ตัดแล้วจะเป็นอะไรใช่ไหม
ก็เลยมาถึงที่ยางตลาดแล้วก็เจอวัด
พอตัดได้7 วันลูกก็น็อกนั่นแหละสโตรกอ่ะ เขาจะผ่าสมองลูกไง
สายยานพญานาค
ไม่ให้
อ๋อ
เหมือนกันนะครับก็เลย
ผ่าเขาบอกถ้าผ่า
ค่ะ
ทำบุญให้กับ
เขาก็เป็นเจ้าหญิงนิทรา
พระที่เสียชีวิตไปก็ปรากฏ
อื ม
เขาก็ต้องเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดชีวิตเขาว่างี้ก็เลยไม่ผ่าหมอเขาก็ว่าทำไมถึงไม่ผ่าลูกอายุอย่างน้อยไม่ได้ถ้าเขาผ่ามาจะรู้
ว่า พระอาจารย์ทักนะครับว่า ถือว่าโชคดีนะครับไม่รู้ว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไง
เราก็ต้อง
ถ้าผ่าเขาก็
ได้ชนแล้วก็มีการเสียชีวิตไป
ถามหมอว่าถ้าผ่าลูกผมหายไหม
ไม่หาย
พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า
ติดเตียงตลอดชีวิต
โยม
ก็
อ๋อ
สิ่งสำคัญนะ
ใช่มีแค่เดิมก็เลยมา
แล้วก็
เพราะอายุเพิ่ง
อธิษฐานปู่นั่นแหละ
น่าจะเสียชีวิตน่าจะเป็น
35 เองลูกสาว
ก็มาอธิษฐานปู่
โยม
35 อ๋อ
นี่แหละ
พ่อเล่าให้ฟัง
แล้วหลังจากที่อธิษฐานอะไรไปเสร็จแล้วลูกเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
คนโต 35คนสองนี่ 20 24
อื
ก็พออธิษฐานนี่
ม
หลักล้านด้วยนะครับ
แหละพอไปหาลูกตอนเย็นอ่ะลูก
อาจารย์
ร้องไห้รู้จำว่าแม่
ต้องมีสักวัน
หนูเป็นอะไรปู่มาส่งหนูปู่สีทองพูดเลยตั้งแต่นั้นอ่ะ5
สวัสดีจ้าน้อง Kap tan
วันอ่ะ
ค่ะ
ว่าปู่สีทองให้ขี่หลังมา
อืม
ปู่เก้าเสียนด้วยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจุดธูปก่อนครับพ่อ
สีทองแต่พูดไม่ชัดหรอก
จุดธูปแล้วก็ท่องคาถาตรงนี้
เขาพูดไม่ชัด
ค่ะ
จุดธูปทั้งสองคนเลย
คลิปนี้ขนลุกจนตกที่นอน
แล้ววันนี้คุณแม่มาขอโชคขอลาภด้วยไหมคะเนี่ย
ขอค่ะ
แล้วจะจุดเลขธูปด้วยไหมคะ
หมดได้
จุดได้ค่ะ
อันนี้ให้ปู่นะ
ค่ะเดี๋ยวตั้งถวายด้วยกันฮะ
ก็ไม่รู้นะแต่ว่าปู่เขา กำลังสวดมนต์อยู่เขาให้มา
อื
ปู่เขาให้มาว่าบอก
ม ปู่ให้
ปู่ไปตาม
เนี่ยแม่
มา
ใช่ปู่ไปตามว่าต้องมา
ก็
ปู่ไปตาม
2 อาทิตย์จะเดินไม่ได้เนี่ย
คือ
ปวดมากเลย
อืม
ถ้าสำเร็จคือ
เช้าขึ้น
มาก็ขอพรไปเลย
เพราะอธิษฐานเนี่ยนั่งรถมาวันนี้ไม่ปวดเลย
โอ
ไม่ปวดเลย
้
จะปวด
นะครับ
เท้า
ปวดเท้าปวดขาปวดนี่จะเดินไม่ได้เลยนะ
จะซื้อไอ้อังเกิลใส่แล้วก็ พอบอกว่าหาปู่บอกเขาก็บอกว่ามาก็เดี๋ยวก็หาย
ปกติ
อืม
จะปวดขาเนาะ
ปวดขาเดินไม่ได้เลย
โอ้ยเดินไม่ได้
นะครับเดี๋ยวจุดธูปครับจุดธูปเสร็จก็ท่องคาถาตามนู้นเลย
เขาเรียกเป็นอะไรนะ ไอ้ตรงส้นเนี่ย
แล้วก็ บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
รองช้ำมันไม่ใช่
อ่า
เวลาอธิษฐานว่าจะถวายก็จับ
อันเนี้ยบารมีปู่จริงๆนะ
อ
แต่ลงตั้ง
เพ
ืม
แต่
ราะว่าไปซื้อดอกไม้นะกับอธิษฐานนะปู่ เป็นอธิษฐาน
ขนลุกเลยนะแม่พ่อเพิ่นเล่าให้ฟัง
อธิษฐานอ่ะ
ว่า ขับมาออกจากบ้านประมาณน่าจะ3 ทุ่มเนาะเมื่อคืน
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะถ้าไม่เจอกับตัวนะคะทุก
ก็ดึกแล้ว
ใครไม่เจอ
ท่าน
ทางมาก็
ไม่รู้หรอก
ใช่
เวลา
ค่ะคุณแม่
ถามว่าเรา
แต่ว่าเพนเนี่ยที่ว่าไม่เปลี่ยนเส้นหัวใจก็เพราะว่าปู่นี่แหละ
อื
เพนรับปู่ผู้ชงไง
ม ค่ะ
อ๋อมีองค์ด้วย
รับปู่ผู้ชงไง
อ๋อคุณแม่รับปู่พุชง
แต่ไม่ได้องค์แบบ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่คือเอามารักษาเราดูแลเรา
ไม่ได้ลงไม่
อ๋
นะเขาจะ
รับมารักษาตัว
อ
มาปาฏิหาริย์ของเราเองไม่ได้ว่ามี
ไม่ได้ว่ามีองค์มีอะไรนะหมายว่า
ครับผม
ไม่ได้
สมมติ
เหมือนคนอื่นเขา
ในนี่ คือ
รับมา
มา
ป้ากรุณเนี่ย
รักษาตัวงั้นเถอะ
ปาฏิหาริย์
สวดมนต์ทุกวันใช่ป่ะ
มาสายพระ
ค่ะ
ถ้าวันไหนวันพระหรืออะไรเนี่ยเขาจะแบบนั่งสวดมนต์เฉยเขาก็มาบอกแหละ
อ๋อ
รับปู่พุทธชงแต่ว่าไม่ได้มีองค์ลงไม่ได้มีอะไรนะไว้รักษาตัวโดยเฉพาะเพราะว่า
เขาก็จะมาบอกว่า ลูกหลานคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมึงจะ
อืม
ทุก
เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเขาจะบอกปู่เขาจะดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะอืม
ก็คน มี เกิดวันจันทร์ไงวันจันทร์
ปกติแม่เพื่อนจะนั่งไม่ค่อย
อ่ะ
เล่นนะ
ย้ำนะคะทะเบียนรถนะคะของคุณพ่อกับคุณ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปถวายตรงนั้นนะ
ครับผมเอาวางไว้ก่อนครับแม่แล้วก็เดี๋ยวจุดธูปแล้วก็ไปกล่าวคาถาเดี๋ยว
แม่ท่านนี้นะคะก็คือ 594 นะคะทุกท่าน ยังไงก็
เวลาเราอธิษฐานว่าเราถวายแล้วค่อยจับแล้วก็
เผื่อปู่ให้โชคเนาะก็เป็นปาฏิหาริย์นะของคุณแม่ กับคุณพ่อนะคะที่เดินทางมาจากกทมนะคะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะคะทุกท่าน
เนี่ยจุดธูปตรงนี้
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอนะคะคุณแม่เพิ่นจะจับนะคะลูกปิงปองนะคะ หน้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะคะทุกท่าน
แม่เพื่อนก็รับอะไรเหมือนกันนะแต่ว่า
เดี๋ยวลุ้นกันนะคะว่าคุณแม่เพิ่นจะจับได้เลข
อะไร เพราะว่ารับมารักษา
อะไรบ้างนะคะ
รอลุ้นครับตัวแรก
เศรษฐี
ตัวแรกออกมาแล้ว 9โอ
งวดแรกเลยครับนี่งวดแรกเลยเพิ่งมานะ
9
้
อุ้ยขนลุกเลย
นี่เนาะเพิ่งมาให้ไม่กี่วันนี้เนาะ
ตรงเลขอาจารย์เลย
9เลยตัวแรก
ใส่ไปใหม่ครับใส่ไปใหม่คนใหม่
ถ้าเท่าของนะครับเจ้าของต้น
ตัวแรก9 นะทุกท่าน
เศรษฐีต้นนี้ดูอยู่นะครับคุณพี่นำโชคมาให้พวกเราแล้วนะ
ตัวที่ 2ลุ้น
นำโชคใหญ่มาให้เราแล้วเลข ตรงเป๊ะกับเลขอาจารย์นะครับ019ถ้ามองไกลๆจะเป็น99นะครับเด้อพี่ ขอให้มางวดนี้
95อ๋อ
95ตัวหนึ่งตัวที่3
95 ถ้าตรงทะเบียนรถนี่แบบ
ลุ้นตัวที่3ครับลุ้นตัวที่3กำลังคนอยู่นะ
95นะคะ 2 ตัวแรก
จะเป็นเลขอะไร95นะครับเมื่อกี้
4เฮ้ย
954
ขนลุก
ตรงทะเบียนรถเลย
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 954
โอ้ 954เป๊ะเลย
954 โอ้โหเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
โอ้โห
ไม่สับตัวเลยไม่สับตัวเลยตรงทะเบียนรถ
เมื่อกี้จับสองลูกให้แล้วนี่
ไม่สับตัวไม่สับตัวอะไรตรงเป๊ะเลย
โอ้ ตรงทะเบียนรถเป๊ะเลยนะคะท่านไม่สับตัวเลขเลยตรงเป๊ะ 954
954ตรงทะเบียนรถเป๊ะ ซึ่งรถคันที่เดินทางมาเมื่อคืนเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุ
เป็นไปได้
โอ้ขนลุกโอ้ขนลุกเลยพ่อโอ้
โอ้ ขอฮานอยก็ได้วันนี้เนาะ
ข้ามถนนแล้วก็ชน
โอ้สาธุค่ะ
ขอฮานอยก่อนก็ได้เนาะวันนี้
ข้างหน้าพังเลยเนาะ
คุณพ่อขนลุกเลยนะคุณแม่เพิ่นจับได้ 954 นะคะตรง
954 โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
ส่งทะเบียนรถเลยอะปู่
กับเลขทะเบียนรถนะคะ ไม่สับตัวนะคะตรงๆเลยนะทุกท่าน
292 อะไรนะ
ใส่
อ่ะ
โอ้ใช่ไหมครับ
ปู่ไปรับด้วยนะเนี่ย
โอ้ปู่ไปรับใช่ไหมคะคุณแม่
954ครับผม
ใช่ไม่รับไม่งั้น
อืม
ตรงกับเลขทะเบียนรถด้วย
อาจจะไม่รู้หรอกว่าไงยังไงเนาะ
ค่ะใช่เมื่อคืนก็มี
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะครบชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวตัดแป๊บนึง
หมาตัดหน้ารถด้วยนะคะ ทะเบียนก็954ตรงกันเป๊ะนะคะทุกท่านอ่ะฝากเสียงโชคด้วยนะคะ
ปิกอัพเราจอดอยู่น่ะตรงนู้นน่ะถ่ายได้เลย
อืม <laughs>
ข้างๆเนี่ยพังเลย
โอ้ นี่นะคะปิงปองนะ954นะคะ